เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมต้นกล้านะครับผมเราอยู่ในเกม Garena Free Fire วันนี้ผมจะมาสุ่ม skin ปืน M14 นะผมที่ว่าเข้ามาหลายวันแล้วแต่ผมยังไม่ได้มีโอกาสได้รีวิวเลยนะครับผมทุกคนแล้วก็ในส่วนของเขาเรียกแบบว่าตาไฟนั่นเองนะผมที่มันกระพริบเป็นสายฟ้า สีเหลืองๆเราจะลองเปิดทุกคนดูว่าเปิดทีเดียว50กล่องเนี่ยมันจะเกลือหรือเปล่านะครับผมทุกคนเพราะว่าถ้าสะสมโทเค็นเนี่ยมันออกง่ายนะจริงไม่ได้ยากผมดูนะอันนี้แค่ลองให้ทุกคนดูและจะเอา M14 ไปเล่นให้ดูครับผมเพื่อนๆโอเคเราเข้ามาที่หน้าตัวเกมแล้วนะครับผมทุกคนครับบอกได้คำเดียวว่ามีกิจกรรมเติมเงินด้วยนะผมก็จะเป็นกระเป๋าตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่ากระเป๋าตัวนี้แม่งโคตรสวยผมทุกคนมันเป็นแนวแบบผีอะแต่เสียดายมันไม่มีเอฟเฟกต์แบบขยับอะผมทุกคนก็รีวิวแบบรวบให้หมดทุกอย่างเลยดีกว่านะพอมีน้องๆเนี่ยขอมากันเยอะนะครับผมทุกคนอันนั้นอันนี้จัดให้น้อง เอาแบบง่ายๆในกล่องตาไฟก่อนมันจะมีรถไอ้นี่เป็นกล่องท่าเต้นนี่หว่าท่าเต้นก็ยังไม่ได้รีวิวจังมันก่อนแล้วกันท่าเต้นผมทุกคนนะเอาตาไฟก่อนนี่ผมทุกคนรับส่วนลดมันมีด้วยเหรอกล่องส่วนลดอ๋อนี่ไงลด 5% 5 กล่องขอลอง test ดิ โหโทเค็น3อัน5กล่องได้โทเค็น3อันคุณพระ เดี๋ยวจีผมว่ามันไม่ใช่แล้วมั้ง แล้วเราต้องใช้แลกเปลี่ยนตรงนี้คือใช้99โทเค็น โอ้โหมันมีสูงสุดถึง20โทเค็นผมทุกคนนะ ผมจะลองเปิดตามที่ผมบอกนะทีเดียว50กล่องนะครับผมทุกคน50กล่องนะ450เพชรนะผมว่าแม่งน้อยไปว่ะเมื่อกี้เราเปิด5กล่องได้ไปแค่3โทเค็น โอ้โหผมว่านะเปลี่ยนทุกคน99กล่องเลย700เลย99กล่องแบบทีเดียวเลย ให้มันดูดิว่ามันจะเกลือหรือเปล่า ผมอยากรู้ว่ารางวัลใหญ่มันจะออกไหมนะ คุณพระ อีก20กล่องอะ โอ้91อีก10กล่องโอ้โห คือ เป็น100กล่อง ไม่ออกเลย ออกแต่โทเค็นให้ผมไปแลก ก็อย่างที่น้องเห็นนะครับเราสุ่มไปเมื่อกี้ประมาณอยู่ที่135กล่องครับประมาณนั้นนะ โอ้โห คุณพระ น้ำตาจะไหล หมดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงผมทุกคนแล้วก็เขาจะมี skin อาวุธนะผมเชื่อเข้ามานะผมมันมีทั้งกอทรงกอซ่าด้วยอะไรต่างๆนะครับแต่ที่ผมชอบสุดก็คือ skin ของลายไฟตัวนี้ผม M14 ซึ่งผมแอบเสียดายมากถ้าเกิดแบบมันเป็นสักลั่นหนึ่งหรือ damage สักหนึ่งมันจะดีมากๆ AW เป็นอัตราการยิงผมทุกคนความเร็วการ reload AW โอ้ยถ้าเปลี่ยนอาวุธไวอะไรเงี้ย work แต่ประเด็นคือสลับกันได้ไหมค่าเนี่ยเอาได้ไหมแบบสลับกันได้ไหม เพิ่มความเร็ว reload ให้ตัวนี้แล้วก็แบบเพิ่มความเร็วให้มันไอ้ตัวนี้เนี่ยโอ้โหให้ตายเถอะเราลองสุ่ม50กล่องนะครับผมทุกคนอู้ 2,000 เปลี่ยนเป็น20กล่องก่อนแล้วกันน้องๆเชื่อไหมมันแพงจังอะ เอาไปสัก20กล่องก่อน ไม่มีถาวรเลยเหรอ20กล่อง อีก20กล่องไปพี่มันเป็นพันเพชรเลยนะโห skin ปืนโง่ๆเนี่ยนะ AW ถาวร1กระบอกโอ้โห อีกสัก20กล่องไปนี่ 3,000 กว่าเพชรแล้วนะ 3,300 เพชรแล้วนะ โอเคได้ถาวรจากการสุ่มครบนั่นเองผมทุกคนครับ ครับ คือมันก็ไม่ควรดีใจอะเนาะ skin ปืนโง่ๆ 3,000 กว่า 3,300 เพชรน่าสะใจคนดูคลิปผมแหละดูทรงอะ เอาจริงแต่ skin ปืนมันสวยมากผมทุกคนผมโคตรชอบเลยอะ skin อะ เนี่ยคืออันเนี้ยผมใช้ skin นี้อยู่แบบมันเป็น skin แบบลายไม่สวยแต่มันเพิ่มอัตราการยิง2อะแล้วดูอันอื่น มันไม่มีอันไหนสวยเลย M14 อะดูดิ ไม่มีสวยเลยผมทุกคน เนี่ยสำหรับผมอันนี้สามารถได้ไหมก็ได้อยู่บวก damage 2อันนี้ก็ได้อยู่นะอันจริงๆแต่อันนี้มันสวยกว่า อันนี้มันออกแนวแบบปืน AN อะโอ้โหสวมใส่ในล็อบบี้ได้ด้วย ดูที่อย่างเฟี้ยวอ่ะผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปลองเล่นดูในเกมแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับตาไฟเราก็ต้องถอดหน้ากากออกสิมันเกะกะ คนจะได้โชว์ปฏิโท กล้ามทองโอ้โหสีเดียวกล้ามทองตาปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บเลยผมทุกคน เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเรามาดูในเกมดีกว่าครับเอาละครับเรามาอยู่กันที่หน้าล็อบบี้แล้วครับผมทุกคนนี่คือตาไฟนะครับผมทุกคนกับพริบกับนี่ skin ปืน อันนี้คืออย่าลืมว่ามันอัพ3แล้วมันมีแม็กลั่นไวอีกนะครับผมเดี๋ยวเราต้องไปดูในเกมผมทุกคนครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหช้ามากเลยในล็อบบี้เนี่ย ชวบมาแล้วครับผมทุกคนนี่คือกระเป๋านะผมนี่คือเป็นเลเวล3นะผมเอาตรงอ่ะถ้ามันใส่กล้ามทองมันดูแปลกๆอ่ะผมว่ามันควรใส่กับเสื้อผ้าที่แบบว่ามันดูเท่ๆหน่อยอ่ะ เพราะไอกระเป๋ามันสวยนะเอาจริงแต่มันขยับอะไรไม่ได้นะครับผมทุกคนมีเอฟเฟกต์นิดๆหน่อยๆเห็นไหมที่มันแบบคล้ายๆเป็นแบบวิญญาณอ่ะด้านล่างอ่ะ มีตัวมาว่ะพี่เฉา
มีคนหนึ่งคนพี่
มันอยู่กับพี่เนี่ยเหมือนมันจะได้ปืนนะ มันได้ปืนชาร์จด้วย กูไม่อยู่แล้วไอ้เฉา
เขาจะตามพี่ปะไม่ตาม
มาดิมาดิมาดิกูมีปืนนะเฮ้ย
ผมไปไม่ได้ เขาอยู่บนบ้านอ่ะ
ไม่ หมายถึงว่าไอ้มันอะมาดิไอ้มันอะมาดิไอ้เฉามึงระวังนะ
เจ็บเจ็บน็อกน็อกน็อก
สวยโอ้จะไปสักที ฉันจะไปหาปืน M14 พวกเองจะมาขัดขวางได้ไหม
เขาตายเลยอ่ะ
เรามาดูโอ้นะ
ใช่เอ้ยต่อ เป็นต่อ
<laughs> เดี๋ยวสรุปใครเมาใครงงกันแน่วะเนี่ยกูเริ่มงงแล้วที่กูกดมาเท่าไหร่กันแน่เนี่ย ยังพี่ยังไม่เจอ M14 สักกระบอกตอนเนี้ย รู้สึกแบบอยากยิงคนแล้วฮะ เลือดมันร้อนแล้วโอ้มันเจอแต่ M60 เต็มเลยเนี่ยประเด็นอะพอเราจะไม่เล่นเนี่ยผมทุกคนเอาแบบ M14 ธรรมดาก็ได้นะพี่มีคลิปแบบ3อันแล้วว่าหามาเนี่ยนี่ไงผมนะเราเจอแล้ว M14 ของเรานะครับผมนี่ผมอัพ3ไปเต็มระบบเลย แมกกาซีนก็จัดไปผมทุกคนนะลั่นวงลั่นไวได้ ครบเซตแน่นอน เฮ้ยพี่เฉาพี่มีชิปเหลือนะเอาเปล่าไปครับเดี๋ยวเราไปไล่ฆ่าคนดีกว่าแวบเดียวอ่ะคนหายหมดแล้วอ่ะ อุ้ยอุ้ย
ที่มีคน
ใช่
Team Wipeout.
อุ้ยมันก็เอาเรื่องอยู่นะมันก็ไม่ได้ยิงช้านะผมทุกคนเวลามาอยู่ในเกมปุ๊บเนี่ย เฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นบอทหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยตายตายแต่ละคน โอ้เสียดายนะเราไม่มีกุญแจผมนะผมน่าจะซื้ออุ้ยน่ามีตัวน่ามีตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องอ่ะ
ผมเจาะไอวอลให้พี่
สวยน้องสวยน้อง ขอลองดูปืนพี่หน่อยดิ โอ้กระทะอีก อุ้ยมีตัวชิดพี่ โอ้ย
อุ้ย
มีเข็มชุบอีก
Double kill.
เขาเล่น 480เลยเขาหนีพี่
เฉาระวัง หนีแล้วเหรอ
อยู่โกดังแล้วอะวิ่งแล้ว
โอ้ย เอาตรงนะปืนมันก็แอบยิงยากนะครับผมทุกคนไม่มีลั่นเนี่ย พูดเลยว่าผมก็แอบเหนื่อยนะ ผมแอบเหนื่อยนะกดเนี่ยลองกดให้ทุกคนดูนะ อันนี้คือกดค้างนะครับผมทุกคน เฮ้ยมีตัวสองหน้ากำลังขึ้นไปป่อง
โอเค
โอ้โห damage น้อยนะครับผมทุกคน น้องเหนียวหนึ่ง
ไอวอลแดงน็อกพี่
พี่สามไปหนึ่งพี่สามไปหนึ่งมีอีกตัวมีอีกตัวมีอีกตัว
Quadra kill.
อยู่ข้างหลังเสาครับพี่
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวพี่อ้อมสายให้วิ่งวิ่งวิ่งมาทางเต็นท์มาทางเต็นท์
ผมอ้อมขวาแล้ว
โอ้โหยิงไม่โดนเลยอะ
โดนไป100 กว่าพี่
โอเค
อยู่หลังเป็น
ไปได้แล้วพี่แล้ว น็อกน็อกแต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 ก เฮ้ยมันก็เอาเรื่องนะผมทุกคนM14เราเนี่ย แต่มันไม่ได้แรงขึ้นอะไรเลยไงมันบวกอะไรแล้วนะผมลืมแล้ว โอ้โหเด็กเวรเฮ้ยผมทุกคน มันวางกับดักระเบิดไว้ที่เก็บเหรียญ แม่งเอ้ยมันมีคนใช้แผนนี้ด้วยไอเราก็ดูไม่ทันไงเห็นแสงฟุบฟับฟุบฟับอยู่คิดว่าแสงเหรียญเข้าไปโดนเต็มๆดูดิมันทำสติกเกอร์ใส่หน้าพี่ด้วยแบบกระปิ๊กกระปิ๊กใส่พี่อะ อะไรอะไรมันดูผมอยู่เหรอนี่ผม act ใส่เลยเป็นไงล่ะ นี่ ดูดิดูดวงตาพี่ไอ้น้องเท่ปะล่ะอ๋อหนอพี่แปลงร่างดิดวงตามันหายไหมวะ เออแปลงร่างปุ๊บดวงตาหายเลยขอแปลงร่างกลับละกันผมทุกคนกันนะ โอเคเอาดวงตาเราคืนมาดีกว่ากับกระเป๋าใหม่
เมื่อกี้ตกใจหมดเลยเสียงเหรียญปุ๊บได้ยินตุ้ม
เออพี่นี่เข้าไปเต็มๆเนี่ยแล้วนั่นมันก็แบบกดสติกเกอร์ใส่เลยไอ้ที่มันดูเราอยู่สองคนเนี่ยแบบทำหน้าแบบ หน้าแบบนิ่งอ่ะ
ไอ้ยพี่เหมือนมีคนโหลด AirDrop ที่พีเลย
ไปดิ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 เออเออเออเห็นอยู่เห็นอยู่ น็อกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หลายวอหลายวอ ซ้ำแล้วพี่ซ้ำแล้วพี่ซ้ำแล้วพี่ซ้ำแล้ว
Unstoppable!
ยังน็อกนะไม่รู้มีกี่ตัวนะ อันนี้ทรงตึงด้วยอันนี้ทรงตึงด้วย เอาละตอนนี้เหลือแค่7คนแล้วนะครับผมทุกคนซึ่งคาดว่าเราน่าจะได้แชมป์แหละดูทรงอ่ะ เกมที่แล้วโดดมาตายครับผมทุกคนเกมนี้ต้องได้แชมป์มาแหละ เฮ้ยมันโหนสลิงหนี โอ้โหถ้าเป็น AWM นะมีร่วมผมบอกเลยโหนสลิงเงี้ย
เดี๋ยวจะมาตัวตาล่าก่อนพี่
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว น็อกน็อกน็อก กี่แค่วางระเบิดเหรอเช้าวางเหรอ
ผม
โอเค
Rampage!
ตายได้ตัวโหนสลิงมาแต่ไม่รู้ไปชุบเพื่อนหรือเปล่าหายไปเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวตาล่านมาหาเราเนี่ยตั้งรับเลย น็อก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 หลังรถน็อก
เดินหลังไอวอลปะใช่ใช่พี่หลังไอวอลตัวหนึ่ง
หลังไอ้บอยใช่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 
ผมยิงไป100แล้วนะ
โอเค อ้าว ปั้งเดียวมันนอนเลยอ่ะ
ก็ผมยิงทะลุไอวอลมันเจ็บอยู่
อ๋อเหมือนจะเป็นบอทนะน่ะยืนนิ่งด้วยนะ เฮ้ยเหลือแค่ตัวเดียวยังไงเฉา สงสารเขาอะเดี๋ยวเอา M14 ลากหัวเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
นู่นนู่นนู่นพี่อยู่
ไอตัวเดิมไอตัวเดิมไอตัวตึงไอตัวตึงไอตัวตึงที่พี่ยิงมันที่มันตายตรงนั้นอะ
แสดงว่าไปเก็บศพเดิมมาแน่เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงทะลุยิงทะลุยิงทะลุ M249 M249 พี่เฉา M249 มันเจาะไม่พักเลย
มีต้นไม้ข้างหน้า
เออมันเจาะไม่พักเลย ทำไมรู้สึกแผ่นนี้เสียงมันหลอนๆจังวะ
เสียงปืนมันแปลกๆนะ
เออมันแปลกๆอ่ะเสียงปืนอ่ะ เฮ้ยมันพิ้วว่ะมันพิ้วว่ะเดี๋ยวเจอ M14 พี่หน่อยเฉาแล้วเข้าเล่นมันได้นะ
เขาอยู่หลังรถอะ
โอ้ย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  มันยิงเราโดนวะเนี่ยสวยน้องกูวางไอ้วอลแบบวางทุกช่องอะยกเว้นช่องกู เฉาโชว์ฝีมือพี่ดูหน่อย เอาแล้วว่ะจังหวะนี้พี่เฉาไม่ทำพี่ผิดหวังหรอกพี่รู้พี่เฉาไหวพี่เฉามันเจ็บมันโลพี่เฉามันเจ็บมันโล มันโลพี่เฉาซ้ำมันเลยพี่เฉา สวยพี่เออต้องอย่างนี้ดิวะ แม่งเอ้ย มันโลมันโล โอเคมันก็จบลงไปแล้วนะครับผมโอ้ย9 คิว โอเคพี่เฉาขอบคุณนะครับผมที่มาช่วยรีวิวขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมเอาละครับนะก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะผมก็ M14 ตัวนี้จริงๆมันก็ไม่ได้แย่นะผมทุกคนนะถ้าเกิดว่าใครไม่มีพวกลั่น2นะเอามาเล่นมันก็ตึงอยู่อ่ะ patch นี้ผมว่า M14 มันค่อนข้างจะตึงด้วยแหละครับผมมันยังยิงรัวอยู่เพราะมันมีแบบทั้ง skill ตัวละครเราที่ยิงรัวแล้วก็ทั้ง skill ในเกมอีกนะครับผมพวก magazine อีกนะครับผมดังนั้นผมมองว่ามันก็ยังเอาตัวรอดได้แต่ถ้ามันบวก damage มาสัก2แม่งจะเฟี้ยวมากเลยผมชอบลายปืนสีสันของมันนะครับผมทุกคนโอเควันนี้พี่ก้าขอตัวกลับลาเพื่อนๆไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมอย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ